ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ท่านสอนไว้อย่างสม่ำเสมอ อย่าทำศรัทธาไทยให้ตกไป เป็นที่มาของบุญในวันนี้ ตามโครงการอิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิดว่า อย่าได้ทำศรัทธาไทยให้ตกไป จะทำให้เสียหายมากมายหนอ จงรักษาศรัทธาให้ดีพอ ถือว่าก่อผลบุญไว้ให้งดงาม ในวันนี้วันที่ 4 มิถุนา ขอคุณย่าบังออนได้พรล้ำ ลูกทุกคนกตัญญูมีคุณธรรม เป็นสุขล้ำอายุมั่นและขวัญยืน อาหารไม่มาก อาหารเล็กน้อย เขามีแค่นี้ มีศรัทธาแค่นี้ อย่าไปดูถูกศรัทธาเขา อย่าทำศรัทธาไทยให้ตกไป คนมีศรัทธาแค่นี้ มีของแค่นี้ ก็เป็นเรื่องอนุโมทนาสาธุ รักษาศรัทธาเขาไว้ รักษาความดีของเขาไว้ รักษาใจของเขาไว้ อย่าทำศรัทธาไทยให้ตกไป ศรัทธาปฏิตาสาธุ ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วนำสุขมาให้ ค่อยก่อทีละนิดละนิดละนิด ดีช่วยรักเสมอต้นเสมอปลาย ประคบประหงมประคองศรัทธา ศรัทธาก็จะมีมากขึ้น ถ้าหากว่าทำศรัทธาให้ตกไป ทุกอย่างก็เสียหาย เสียหายส่วนรวม เสียหายแก่พระศาสนา ต้องรักษาใจ รักษาศรัทธาให้มั่นคงขึ้น เหมือนกับผู้คน ถ้าพูดอะไรก็ตามแต่ ทำให้ใจเขาเสีย ทำให้ใจเขาหาย จะทำให้เขาเกิดเสียกำลังใจ เป็นความเสียหายอย่างใหญ่หลวง ในวันนี้ตรงกับวันที่ 4 วันศุกร์ที่ 4 มิถุนายน พุทธศักราช 2564 ในความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จ พระพุทธาจารย์ ในความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาราชมงคลมุนี ได้มีโอกาส เป็นเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารกับพระภิกษุสงฆ์ และเจ้าหน้าที่ภายในวัดไตรมิตรวิทยารามทุกท่านทุกคน ด้วยความกรุณาของ คุณย่าบังออน ร่วมเป็นเจ้าภาพในนามของบุตรธิดา อยากให้แม่บังออนแข็งแรงสุขภาพร่างกายดี จึงเป็นที่มาของคำว่า อย่าได้ทำศรัทธาไทยให้ตกไป จะทำให้สายเสียหายมากมายหนอ จงรักษาศรัทธาให้ดีพอ ถือว่าก่อผลบุญไว้ให้งดงาม ในวันนี้วันที่ 4 มิถุนา ขอคุณย่าบังออนได้พรล้ำ ลูกทุกคนกตัญญูมีคุณธรรม เป็นสุขล้ำอายุมั่นและขวัญยืน แข็งแรงสุขภาพร่างกายดี เป็นร่มโพล่มใสให้ลูก เป็นพระอรหันต์ให้ลูก เพราะฉะนั้นท่านใดที่มีพ่อมีแม่ ถือว่าได้ดูแลพระอรหันต์ ดูแลพระอรหันต์ เพราะฉะนั้นจงดูแลด้วยความเคารพกตัญญูเฉกเช่นเดียวกับคุณแม่บังออน วันนี้ลูกเป็นเจ้าภาพ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของแกงปลาดุกก็ดี ไข่น้ำก็ดี แล้วแก้วมังกรก็ดี อาหารเล็กน้อย แต่ว่าได้ใจได้ศรัทธา ได้ความอิ่มหนำสำราญ สิทธิมัตถุสิทธิมัตถุสิทธิมัตถุ อิทังพลัง เอตัสมิง รัตนัตยสมิงสัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จแก่ลูก ของคุณแม่บังออน ทุกท่าน ทุกคน ขอให้มีความสุขกายสุขใจ แข็งแรงตลอดกาลเป็นนิจขออนุโมทนานะ